ความหึงหวง หึงแฟน หวานกับแฟน
เหรอ
เราค่อยถามพี่โอเพราะพี่โอเหมือนกำลังคิดคำตอบอยู่ว่ากูจะไปทางไหน
<laughs>
อ่า
มองตาก็รู้ใจเลย
เออ
แน่นอนแน่นอนเราถามพี่คิมก่อน
เออเออ
อ่ะ คนเนี้ยหลายๆคนก็เห็นแต่หวาน
อือฮึ
แต่พี่คิมมีมุมแบบ ห่วงไหมห่วงพี่หมากหึงพี่หมากไหม
ก็มีนะคะ
นั่นน่ะสิกำลังจะบอกไม่รอดหรอกคนเนี้ย
เออ ใช่คิมว่าคิมว่าคิมเป็นคนที่ แรงนะคะถ้าถ้าแบบมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบสามารถเผาบ้านทิ้งได้เลย
อุ้ย เฮ้ย
หมายถึงว่าห่วงใช่ไหม
จริง ใช่คือแบบบอกตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าห้ามมีเรื่องผู้หญิงเด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
อืม
คือเราห่วงยังไงอะแบบอย่างเช่น อ่าห่วงแบบไม่ชอบให้เขาแบบคุยกับใครเลย
อืม
หรือเราสามารถแยกแยะได้ว่าแบบโอเคงานส่วนงานแต่นอกเหนือจากงานไม่ได้จริงๆ
อืม อืม
หรือแบบกับงานก็ไม่สามารถที่จะดูละครที่เขาเล่นกับคนอื่นได้
งานอะเราเข้าใจเพราะว่าเราเองก็เล่นใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม
ก็ไม่ได้ชอบที่จะดู
อืม
<laughs> ชัดเจน
เออ
ตรงไปตรงมา
เออเหมือนแบบว่าอ๋อ
แต่ไม่ชอบที่จะดู
เออแล้วก็มาที่เดิมมาแหละเออ
เล่นได้แต่ไม่ชอบดู
ไม่ดูโอ้ยของโอ้อะ
มามา โอ้โอ้มากดีกว่าโอ้
โอ้อะไม่ค่อยเห็นโอ้จะเห็นแบบ
ครับ
enjoy life แบบเนี้ยจะเห็นแบบสเก็ตบอร์ดหรือไม่ก็รถเก่าแต่งรถเอารถไปทำรถเต่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รถพัง
รถพัง
รถพังเออ
ครับ
อุ้ยแต่เขามาทีเขามาแรงนะจ๊ะ
นี่
อืม
อุ้ย
ยังไง
คิม
ยังไงยังไงมาแรงยังไง
ชงหวานเลย คือก็ ของผมมันก็ หวานไหมมันก็มีบ้างครับ ก็มันก็มีเพราะว่าก็ ก็คบกันมานานแล้วเหมือนกันครับ
กี่ปี
ตอนนี้แปดปีครับ
หวานน่ะล่าสุดอย่างที่มานานๆมาทีแต่หวานเลยอย่างที่คิมบอกก็ไปเต้นกันเลย
ใช่ครับเขาสาย TikTok ผมก็เลยต้องไปหน่อย ต้องไปมัน ไฟบังคับ
ก็ต้องบังคับเพราะเวลาที่เราไป แบบออกทริป เขาก็ไป
ใช่ครับ บางทีผมไปล่าสุดไปแข่งมอเตอร์ไซค์เขาก็ไปครับ ไปยืนโบกธงให้
นี่
ครับ
เออ
แต่เขาบอกงานหน้าขอไม่มาแล้วได้ไหม แต่เขาก็ไม่บ่นนะฮะแต่เขาบอกงานหน้าขอไม่มาแล้วร้อน
อืม
เออ
เพราะว่าเขากลับ ผิวเขาไหม้หมดเลย
โอ
อื
อืม
้
ใช่ครับ
ม
อืม
สงสารจังเลย
ผมก็โอ้โหขี่อย่างเดียวไม่สนใจใช่
<laughs>